two two
เชิบเชิบ
test อีกสองจุดขอมอนิเตอร์นิดนึง ไม่เสร็จขอมอนิเตอร์นิดนึง
เช็ค
กราบขอบพระคุณนะครับพระเดชพระคุณนะครับท่านเจ้าคุณเอี้ยงนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดประยูรวงศาวาสนะครับที่เมตตาพวกเราทีมงานบ้านราชันนะครับให้เอกชัยราชันมามาทำการแสดงที่นี่นะครับ กันเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับขอบคุณ นะครับ จากหัวใจนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เดินอยู่ นะในสถานอารามวัดนะครับเสร็จจากการเดินหาสินค้ารับประทานกันแล้วนะครับมานั่งชมลิเกนะครับ
เฮ้ย เชิบเชิบเชิบ
เจอ
เอฟ ซี ของจ๊ะเอ๋ปะ
สาวๆยิ้มหน่อยจ้า วันนี้นะครับเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์นะครับ หากว่าใครตั้งใจมาทำความดียิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ จะได้รับพรกลับไปนะครับทุกคนจะร่ำรวยนะครับทั้งศิลปิน ทางท่านผู้ชมนะครับ
เชิบเชิบ จ้าจ้า
วันนี้เอกชัยราชันครับมอบความสุขแก่คุณท่านนะครับวันนี้สี่ชั่วโมงเต็มๆครับชมลิเกของเราชาวคณะเอกชัยราชันนะครับ ศิลปินของเรายังไม่หมดเพียงแค่หน้าเวทีนะครับวันนี้เราขนกันมา มากมายหลายชีวิต
และเสียงหนึ่งคือเสียงดังเสียงดุจสวรรค์เสียงปรบมือดังสักครั้งให้กับศิลปินฝ่ายนางที่ออกมาไล่ลำครับ ขอบคุณมากครับ
เราเป็นผู้นำตามเจตจำนง ประชา มั่นคงสุขี สุขเรือเทพิน เมียพี่ เธอช่าง ทำดีดื่มด่ำเธอคอยเอาใจ ไว้อยู่ประจำ เมียเอ๋ยเธ ทำเต็มที่
ต้องใช้ลีลา เรา ร้อน น้ำเสียงออดอ้อนสุดระอา เพราะไม่ ประสงค์ ผู้ชงราชาแต่ต้องใช้ บางอย่างอย่าที่
ไม่รู้เป็นไง ใจ พี่ป่วยงง ถึงต้อง มาลง นารี ถ้าเจ้าทำดีตลอดเลยพี่จึงหลงไหลเจ้าไง
มันแสนอัดอั้น พูดกันไม่ออกอยากที่จะบอกอธิบาย ตกเป็นเมืองขึ้นมันคมคืนเอ่ยไฟ สุดจะปาใส ทรงสี
ตั้งแต่วันนั้น จนถึงวันนี้ มันแสนสุดที่ จะทน ตกเป็นเมียนาง ต้องยอมจำนน อยากจะหลุดพ้น สิ่งนี้
หากมันละสายตาให้กูจะฆ่าให้ตายรวมถึงพวกไอ และอี ถวายบังคมพระยาค่ะ
ถวายบังคมพระยาค่ะ พี่อารมณ์สุดเถิด พี่
ถวายบังคมเพคะ
ตั้งแต่ที่พี่นั้น ได้เจ้ามาครอบครองเป็นอาเอกพระมเหสีฝ่ายซ้ายทุกวันนี้ทำให้ท่านพี่นั้นสุขพระทัยไม่อยากจะออกว่าขานการนครเลยเจ้ารู้หรือไม่
หากมั่นแม้นสิ่งที่หม่อมฉันมาทำให้เจ้าพี่สุขพระทัย หม่อมฉันก็ดีพระทัยด้วยนะคะ
แต่เอ ใบหน้าของเจ้าแล้วก็ท่านพี่สุราเดชะเป็นยังไงกันเล่าใบหน้าไม่สู้ดีเลยมีอะไรกุ้มพระทัยหรือเปล่าบอกข้าอนุราชมาข้าจะจัดการให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยท่านพี่
ขอ ขอเดชะพระองค์ท่าน จริงอยู่ พระองค์ท่านนั้นให้ความสุขสบายแต่เก้าหม่อมกับเก้าหม่อมฉัน และก็น้องสาวของเก้าหม่อมฉันเซ็นใบเวรเมืองคืนให้แก่เก้าหม่อมฉันหม่อมฉันไม่ได้คิดกระด้างกระเดืองกับเสด็จพี่แม้แต่น้อยเพียงแค่จะรักษาศักดิ์ศรีให้แก่น้องสาวของเก้าหม่อมฉันเพียงเท่านั้น
แต่ว่าท่านพี่ การที่เซ็นใบเวรเมืองคืนประกาศอิสรภาพกับหงสาวดีแต่ว่าช้ากว่านี้ มันไม่เซ็นแล้วนะ
มาแวว
มาแล้ว มาแล้ว ศักดิ์ศรี มาลงซบ ลดอร่อย อะไรเนี่ย ก็มาปล่อย สดใส แต่ดอกไม้ในวัง และพี่ก็สั่งเอาไว้ ที่เป็นกษัตริย์ ที่ต้องตัดสินใจเรื่อง
พระองค์ท่านอนุรักษ์นั้นได้ทำสงสารพระพี่นาง เสียหายที่จำไป ที่ตำหนักพระบิดานั่นภายในตลอดของพระองค์ท่าน
ใจเย็นๆนะน้องนะ
เรื่องนี้พี่
คนที่หิว อาหาร หัวไม่เคยผ่าน
ตัดสินใจเช่นนี้ สิ่งสุดท้ายที่ข้าอนุรักษ์จะทำ